อยู่เลยครับ ช่อนนะครับ PE 0เจอช่อนใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับโอ้โห ช่อนใสสวยแล้วครับ ว้าว ปากเต็มคำ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pitsanu คนติดเบ็ดนะครับ แล้วทริปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปหาตีปลาช่อนกันนะครับ ก็อุปกรณ์สำหรับทริปนี้นะครับที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นคันวูฟนะครับ6ฟุต8เวท62นะครับลอกก็จะเป็น G-Max Wolf เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นเบอร์800 SW นะครับสายที่ผมใช้ก็ PE 0.8 นะครับเป็นของค่าย G-Max เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นถักสีนะครับตัวนี้ครับเป็นสาย jigging ถักสีนะครับผมก็เอามาตีปลาช่อนนะครับสาย PE ตัวนี้ก็บอกระยะทุก10เมตรด้วยสีแดงนะครับมันจะขีดสีแดงไว้ก็คือ10เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมผลงานติดตามชมผลงานกันดูนะครับว่าวันนี้ผมจะเจอ ปลาช่อนไหมนะครับไปครับ มี อีก คันส่งเหยื่อดีมากครับ ลอกคันสายพอแมทกันก็ส่งเหยื่ออย่างดีแล้ว ส่งแล้วครับส่งแล้วส่งแล้วอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ อยู่เลยครับ ช่อนนะครับ PE 0.8 นะครับ เรียบร้อยครับ คันที่ใช้นะครับก็เป็นคัน G-Max นะครับลอกก็ G-Max ครับ G-Max Wolf เบอร์800นะครับลอกนะครับก็แมทกันเลยครับกับคันนะครับตอนนี้ครับ แล้วก็เหยื่อที่ใช้นะครับ เป็นกบยางของนักกุ๊กนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกบบัวนะครับกบบัว ตัวนี้น่าจะ10 กรัมนะครับ น้ำหนักเหยื่อนะครับ เรียบร้อยครับ ช่อน เจอช่อนใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับโอ้โห ช่อนใสสวยแล้วครับ ว้าว ซึบ โอ้โห ตัวนี้ครับ เกือบโลครับ ไม่เกือบโลก็เกือบติดโลครับ เล็บบิดครับ กบยาง เต็มปากเต็มคำ กัดกระโดดเลยครับตัวนี้ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วจะอยู่ไหม อยู่ไหม หลุดครับท่านผู้ชม ไอ้ยา ไม่อยู่ไม่อยู่ พลาดไปแล้วครับ